เอาพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง พ้ออีกฮังหนึ่งพี่น้อง ฮังที่บ่เคยถ่ายเลยพี่น้อง แต่บ่ได้ตั้งกล้องไว้ฮัง แม่บ่เข้าตั้งไว้เลย เนี่ยพี่น้อง ออกมาแค่สาม เหลืออีกฟองหนึ่งพี่น้อง นอนเรียงกันสงบนิ่งเนี่ย โอ้ น่ารักบ่พี่น้อง เนี่ย หมอนหาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ นี่คือลูกนกกระแตแต้แว้ดนะครับ สวยงามครับ นอนสงบนิ่งเลย ยังบ่ออกจากฮังเลยครับ รู้สึกว่าน่าจะออกจากไข่มื้อหนึ่งแล้วมั้งนี่ เพราะว่าขนเขินสมบูรณ์นะพี่น้อง บ่คือที่ผมถ่ายไว้ฮังก่อนๆ นะครับ อันนี้ขนแห้งหมดแล้ว น่าสิออกตั้งแต่เมื่อวานหรือมื้อก่อนก็บ่จักนะ น่าสิออกเมื่อวาน เพราะว่าอีกไข่หนึ่งยังบ่ออกครับ เอา ผมสิตั้งกล้องเบิ่งเนาะพี่น้องนะ เอา โอเคครับ ไปกันเลยครับ เอา โอเคพี่น้อง นี่นะ แม่เพิ่นฮ้องอยู่ โอ้ ขอถ่ายเนี่ย ถ่ายรูปเนี่ย แป๊บเดียว เอา โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อน เดี๋ยวให้แม่เพิ่นมาดูแลเนาะพี่น้องเนาะ อีกไข่หนึ่งบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ อากาศร้อนแล้วมันสิทำอันตรายต่อน้องเขานะครับ ต้องให้แม่เขามาดูแลครับ แล้วก็แบตผมมันสิเบิดละ โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้เบิ่งแค่นี้แหละพี่น้อง เอา โอเคครับ แต่ว่าออกไปแล้วตัวหนึ่ง ออกไปหาแม่แล้วตัวหนึ่ง เอา โอเคพี่น้อง ไปแล้วครับ อ๋อ พี่น้อง ออกมาพี่ ออกมาอยู่พี่ พี่น้องเอ้ย เห็นตัวหนึ่ง ใส่อีกตัวหนึ่ง พี่น้อง นี่นะ เห็นบ่ ในมุมมืดพี่น้อง ออกมาแล้ว อีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งอยู่พี้พี่น้อง นอนนิ่งเลย <laughs> เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกนกกระแตแต้แว้ดออกมาแล้วก็สินิ่งอยู่จั่งซี้นะ บ่ได้หมุนหมอน บ่ได้ขาซี้เด้อ ละฮังนี่พี่น้อง แล้วแต่ฮังเด้อ บางฮังก็บ่นอนขาซี้ บางฮังก็ออกจากฮังแล้วไปเลยครับ สิเป็นลักษณะนี้ครับ ฮังนี่บ่สมบูรณ์ครับ ฮังนี่หน่วยหนึ่งบ่ออก โอเคพี่น้อง